สวัสดีครับ ต่อไปนี้เป็นการสาธิตการสมัครใช้บริการของ WordPress นะครับ วิดีโอชุดนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อ แนะนำคุณครูที่จะเข้าอบรม ในโปรแกรม การใช้โซเชียลมีเดีย นะครับสำหรับครูวิทยาศาสตร์ที่จะมีการอบรมที่โรงเรียนประจักษ์ศิลปาคาร นะครับ ซึ่งอันที่จริง เราสมัครวันนั้นก็ได้ แต่ว่า เราเคยพบปัญหาว่าเมื่อมีคนเยอะๆเนี่ยมาสมัครพร้อมๆกันเนี่ย WordPress จะปฏิเสธการสมัคร เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการเตรียมการเพื่อให้เกิดประโยชน์ ในการอบรมสูงสุดเนี่ย จึงมีการทำวิดีโอชุดนี้ขึ้นมาสั้นๆ เพื่อที่จะ ให้คุณครูได้เตรียมตัวก่อนจะเข้าการอบรมนะครับ สำหรับการสมัครเข้าใช้บริการของ WordPress คุณครูจะต้องมีอีเมล address ที่ใช้งานได้นะครับ แล้วก็ไม่เคยสมัครกับ WordPress มาก่อน เริ่มต้นก็คือ เราเปิดอินเทอร์เน็ตเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาที่เบราว์เซอร์ตัวไหนก็ได้นะครับ ที่ผมใช้ต่อไปนี้ก็เป็นของ Chrome ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของ WordPress www.wordpress.com นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย นี่คือหน้าตาโฮมเพจของมัน เราสามารถที่จะคลิก ตัว sign up now เลยได้เลยนะครับ หรือ เราอาจจะ ไป คลิกที่ คำว่าไทยก่อนก็ได้เพื่อที่จะเปลี่ยนหน้าของ WordPress ให้เป็นภาษาไทย นะครับ เมื่อเป็นภาษาไทย แล้วเนี่ย ก็จะมีปุ่มว่าสมัครตอนนี้เลยให้ เรานะฮะ ผมขอใช้วิธีการนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็คือคลิกตัวภาษาไทยในหน้าแรกย้อนกลับไปดูก่อนนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ wordpress.com is also available in Thai คลิกตรงคำว่าไทยเนี่ยนะฮะ ก็จะมีหน้าของภาษาไทย ขึ้นมานะครับ แล้วก็คลิกสมัครตอนนี้เลย แล้วก็จะมี ที่อยู่บล็อกให้เราป้อนนะครับ ตรงนี้คุณครูอาจจะต้อง ลองป้อนดูสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า คนที่ใช้ WordPress มีเยอะมาก เพราะฉะนั้นที่อยู่ที่มีการป้อนไว้ก่อนนั้นนี้ก็จึงจะเยอะมาก ผมขอใช้ ครูฟิสิกส์ โน้ต แล้วกันนะครับครูฟิสิกส์บล็อกแล้วกันนะครับ ครูฟิสิกส์บล็อกผมสอนฟิสิกส์นะครับก็เป็นครูฟิสิกส์บล็อก เราสามารถที่จะใช้ wordpress.com หรืออาจจะไปจดทะเบียนของเราก็ได้ในที่นี้เนี่ยเชื่อว่าส่วนใหญ่อาจจะยังไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นใช้ครูฟิสิกส์แล้วก็คือใช้ข้างหน้านะครับแล้วก็ใช้ wordpress.com ตามเขาไปเลย นะครับ กรณีของผมเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้นะครับ คือถ้าใช้ได้เนี่ยมันก็จะไม่มีคำแจ้งเตือนขึ้นมาถ้าใช้ไม่ได้ตรงนี้ก็จะบอก sorry นะฮะไม่สามารถใช้ได้ คุณครูก็จะต้องมาเปลี่ยนที่อยู่บล็อกเนี่ยใหม่จนกว่าที่จะ มันจะยอมนะครับซึ่งอาจจะใช้เวลานิดนึง เมื่อได้แล้วเนี่ย WordPress ก็อาจจะมีคำแนะนำว่าให้เราจดทะเบียนไหม นะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายจะ17เหรียญต่อปี นะครับก็ถ้าใครอยากมี URL เป็นของตัวเองนะครับโดยใช้ ที่อยู่ของ WordPress ก็สามารถที่จะดำเนินการได้เลยนะครับจ่ายเงินผ่านบัตรเครดิตหรือ จ่ายผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ แต่ตอนนี้เราจะไม่นะครับ no thanks ขอบคุณมากนะครับเราจะใช้ ชื่อตามนี้เลยนะครับ ครูฟิสิกส์ blog wordpress.com นะครับชื่อผู้ใช้ก็ครูฟิสิกส์บล็อก รหัสผ่านตรงนี้ คุณครูก็ตั้งกันเลยครับ ให้จำง่ายๆแต่ว่ายากในการเดาแล้วก็ต้องเหมือนกันทั้งสองช่องนะครับ รหัสนี้ WordPress บอกว่าใช้ได้นะครับ Email address ก็ email address ของคุณครูเองนะครับ ตรงนี้นี่ถ้าซ้ำไม่ได้นะครับผมเคยสมัครโดยใช้ Yahoo นะครับลองดูนะ ขออภัยค่ะมีคนใช้อีเมลนี้แล้วนะครับ แต่ว่าใช้ไม่ได้ นะผมจึงมาใช้ตัวที่ยังไม่เคยสมัคร นะครับ จากนั้นก็ sign up เลยครับ WordPress ก็จะส่งอีเมลฉบับหนึ่งมาหาเราที่ อยู่อีเมลที่เราได้ให้ไว้นะครับ ก็จะมีคำแนะนำนะครับ it should arrive within 30 minutes มันควรจะถึงภายใน 30 นาที ถ้าคุณไม่เปิดใช้งานภายใน 2 วันคุณจะต้องสมัครใหม่อีกครั้งนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นไปได้ก็สมัครแล้วก็ activate มันเลย ตรงนี้ก็ใส่ชื่อนะครับ ชื่อของเรานะฮะ จะ จริงไม่จริง WordPress ไม่ได้ เคร่งครัดอะไรกับเรานะครับ ผมใส่ชื่อโรงเรียนเลยแล้วกัน ชื่อหมวดวิทย์แล้วกันนะฮะ วิทย์ปส ก็รายละเอียดเกี่ยวกับตัวเรานะครับ อันนี้ผมบันทึกข้อมูลส่วนตัวเพื่อ รอให้ WordPress ส่งข้อมูลไปนิดนึง ระหว่างนี้ก็น่าจะอีเมลน่าจะไปถึงเราแล้วนะครับ ผมก็เข้า Mailbox ที่ให้ไว้สักครู่นี้ นะครับ ของผม mail google.com ของอาจารย์ของคุณครูจะเป็นอีเมลอะไรก็ไปเปิดตามนั้นนะครับ ต้องเปิดภายใน 2 วันนะครับ อย่าลืม ก็ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยจะพบว่ามีเมลมาจาก WordPress นะครับ ก็คลิก ก็มีคำขอบคุณนะครับ ในการที่จะเข้าสมัครใช้ เราก็จะมีลิงก์ตัวหนึ่งนะครับ มีลิงก์ตัวหนึ่ง เนี่ย please click this link to activate your blog คลิกลิงก์นี้ ก็จะเป็นการ activate บัญชีของเรา บัญชีของเราก็จะใช้งานได้นะครับ ชื่อ URL ก็จะเป็นตามนี้นะครับ ครูฟิสิกส์ blog ครูฟิสิกส์ blog wordpress.com นะครับ ก็ถือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครูก็จำชื่อ ผู้ใช้ของ WordPress ให้ได้นะครับ แล้วก็จำรหัสผ่านให้ได้ แล้วก็จดมา แล้ววันอบรมก็เราจะได้ใช้บัญชีนี้ในการอบรมกัน แล้วพบกันวันอบรมนะครับ